สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็อยู่ในครัวแล้วนะคะ ทำกับข้าวให้ป๊าป๊านัดไปทำงานค่ะ จะเป็นผัดผักบุ้งแล้วก็หมูทอดนะ ช่วงเวลานี้จะประมาณตีสี่นะคะ
ทำอาหารเสร็จแล้วก็มาเขี่ยถ้วยชามเหมือนเดิมจ้าวาร์ปมาอีกทีก็คือลูกชายเลิกเรียนเรียบร้อย เขาก็จะชอบประดิษฐ์ของเล่นเล่นเองนะ เพราะว่าแม่ไม่ค่อย spoil ซื้อของเล่นให้แม่บอกโอเคเล่นได้เลยแม่กวาดเรียบร้อยแล้ว แม่ก็วาร์ปไปดูที่ครัวนะคะ คุณปู่ไปเก็บผักบุ้งมาอีกแล้วค่ะ วันนี้ไปหาปลามาได้เยอะมากๆเลย แม่หมวยจะนึ่งปลาและทอดปลากินตอนเย็นนะคะ หลังจากนั้นน้องซันเดย์ก็จะมาซื้อถุงเท้านะคะ แต่ว่าไม่มีไซส์ของน้องเลย แม่ก็จะได้ผักประมาณนี้นะได้ผลไม้มาด้วย หลังจากนั้นน้องซันเดย์บอกว่าแม่ไป ดี ไอ วาย กันครับ น้องลืมอุปกรณ์การเรียนไว้ที่โรงเรียนนะคะ หายยกชุดเลยแม่ก็บอกว่างั้นซื้อแบบมินิไปก่อน โอเค สิ้นเดือนแม่ต้องจัดชุดใหญ่ให้หนูนะ นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราซื้อวันนี้นะคะ แม่ก็จะเดินไปหน้าบ้านนะคะ ไปเก็บใบแมงลักนะ เป็นผักของคุณย่า แม่จะนำมาทำนึ่งผักนึ่งปลานะ หลังจากนั้นเราก็นำผักมาล้างทั้งหมดนะคะทำความสะอาดเลยจ้าปลาของแม่ต้องผักเยอะเท่านั้นนะคะ
นึ่ง
เพราะว่าแม่ชอบทานผักนะ ชีวิตประจำวันของแม่หมวยก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าวันไหนไม่เหนื่อยก็จะมาทำกับข้าวให้ครอบครัวทานนะคะ เป็นไงคะผักท่วมปลาเลยค่ะ แบบจุกๆไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยไว้สักพักนะคะแล้วค่อยมาดูผ่านมาไม่เท่าไหร่สุกแล้วจ้า เป็นยังไงคะ สีสันน่าทานไหมเอ่ยหลังจากนั้นก็จะมาตำแจ่วปลาร้านะทุกคนค่ะแม่แจกสูตรไว้แล้วนะคะ ในบ้านฟ้านะคะ เป็นการทำแบบง่ายๆเลยนะไม่ใช่คนทำอาหารเก่งนะคะ
แม่
แต่ทำตามความรู้สึกทำตามความเข้าใจ บางครั้งก็ดูตามสูตรของท่านอื่นนะคะ บางครั้งก็คิดสูตรขึ้นมาเอง อย่างเช่นแจ่วปลาร้านี่ก็คือทำตามที่คุณยายบอกนะคะ คุณยายก็คือคุณแม่ของแม่หมวยนะคะ สอนมาประมาณนี้เลยตามในภาพได้เลยนะคะ
ทำค่ะ
ปรุงรสแค่ผงนัวแล้วก็ปลาร้าแค่นั้นเองเลยค่ะ จะมีพริกกระเทียมหัวหอมนะคะ เอาไปคั่วให้หอมแล้วก็มีมะเขือเทศด้วย จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปกติแล้วแม่จะไม่ค่อยตำเองนะคะ จะมีร้านประจำที่ตลาดใกล้บ้านนะคะ วันนี้คุณยายไม่มานะคะ ของคุณยายจะมีปลาร้าเป็นตอนๆเลยจ้ะ แต่ว่าของแม่ไม่มีนะ มีแต่ปลาร้าต้มสุกแล้วค่ะ แต่แม่หมวยนะเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ถ้าทานปลาร้าดิบเอ่อผื่นก็จะขึ้นนะคะ แต่ใจแม่ก็สู้นะคนมันชอบเนาะ
นะคะ
ผื่นขึ้นก็แค่กินยาแก้แพ้แค่นั้นเองเลยค่ะ เป็นไงคะ สีสันน่าทานไหม แม่ก็ถ่ายรูปไปให้ป๊าป๊าดู บอกว่ารอกินข้าวพร้อมกันหลังเลิกงานนะ ตัดภาพมาอีกทีก็คือน้องทำการบ้านจ้ะ ลูกชายของแม่ระบายสีสวยมาก เขาเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับงานศิลปะทั้งหมดเลยนะคะเป็นเด็กที่มีอารมณ์แบบว่าศิลปินมากเลยนะ
น้อง
วาร์ปไปในครัวนะ คุณย่ากำลังห่อข้าวให้ปู่ไปทำงานนะคะ ปู่ไปทำงานแล้วจ้า ตัดภาพมาอีกทีป๊าป๊าเลิกงานแล้วนะคะ มีเด็กบอกว่าแม่หนูจะกินข้าวด้วยค่ะ ขอไข่ต้มด้วยถามครั้งแรกบอกว่าไม่ทานนะ
ตอน
ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เลิกงานมาแล้วก็นั่งทานข้าวพร้อมกันเนาะ ถามไถ่กันสารทุกข์สุขดิบ น้องเขาก็กินแบบมีความสุขแล้วก็ฟินมากเลยนะ ป๊าป๊าก็จะแกะปลาทอดให้ป๊าป๊าก็บอกว่าเออน้ำพริกเธออร่อยอร่อยก็อร่อยตลอดแหละ
เขาด้วย
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบให้กำลังใจเนาะ ไม่เคยบอกว่าไม่อร่อยสักครั้งเดียว ถึงแม้จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ให้กำลังใจตลอด แต่ละวันในบ้านของแม่หมวยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทานข้าวพร้อมกันประมาณนี้วันไหนไม่ป๊าป๊าไม่มาทานป๊าป๊าก็จะบอกว่าเธอทานไปก่อนเลยป๊าป๊าจะไปกินกับเพื่อนอย่างนี้ซันเดย์ก็บอกอร่อยมากเลยกินข้าวกับไข่ต้มใส่ซอสแม่พรุ่งนี้ทำให้กินอีกหน่อยนะ
น้องค่ะ
ตัดภาพมาอีกทีก็คือเกลี้ยงทุกอย่าง คนทำก็คือยิ้มแก้มแตกแล้วนะคะทำอะไรก็คือทานกันทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเขาก็จะมาตึงเกมกันอีกแล้วตามสูตรค่ะ เหมือนแบบนี้ทุกวันจ้ะแล้วก็นอนสวัสดีค่ะ